สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถแทรกเตอร์ที่ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตำนานของวงการเกษตรทั่วโลก และในปี 2026 นี้ได้ถูกพัฒนาให้ล้ำสมัยขึ้นกว่าเดิมอย่างชัดเจน นั่นก็คือ Massey Ferguson หรือที่เรารู้จักกันในชื่อย่อว่า MF รถแทรกเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ผสมผสานความแข็งแรง ความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเพื่อการทำงานในภาคเกษตรอย่างเต็มประสิทธิภาพ สำหรับ Massey Ferguson 2026 รุ่นใหม่นี้สิ่งแรกที่หลายคนต้องสะดุดตาคือการออกแบบภายนอกที่เน้นความดุดันและทันสมัย สีแดงสดแบบคลาสสิกที่เป็นเอกลักษณ์ของ MF ถูกทำให้เงางามและโดดเด่นยิ่งขึ้นด้วยการใช้วัสดุเคลือบเงาคุณภาพสูง ดีไซน์ไฟหน้าแบบ LED ที่ทันสมัยช่วยให้สามารถใช้งานได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจในการทำงาน ถ้าพูดถึงด้านสมรรถนะแทรกเตอร์ Massey Ferguson รุ่นปี 2026 นี้ถูกติดตั้งเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงขึ้น รองรับการทำงานที่ต้องใช้พลังอย่างต่อเนื่อง ทั้งการไถการลากหรือการทำงานหนักในพื้นที่เกษตรขนาดใหญ่ จุดเด่นคือระบบการประหยัดน้ำมันที่ถูกพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ตอบโจทย์ทั้งความคุ้มค่าและการรักษาสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือระบบเกียร์อัตโนมัติที่ปรับให้เหมาะสมกับลักษณะงานต่างๆทำให้ผู้ใช้งานสามารถควบคุมได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกังวลกับการเปลี่ยนเกียร์บ่อยๆ การออกแบบห้องโดยสารก็ถูกยกระดับให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น เบาะนั่งที่นุ่มนวลปรับระดับได้ และมีระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงกระแทก ผู้ขับขี่สามารถทำงานได้ยาวนานโดยไม่รู้สึกเหนื่อยล้า เทคโนโลยีดิจิทัลก็ถูกนำมาใช้ใน Massey Ferguson 2026 อย่างเต็มรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหน้าจอควบคุมแบบทัชสกรีนที่สามารถแสดงข้อมูลการทำงานทั้งหมดของแทรกเตอร์ การเชื่อมต่อระบบ GPS เพื่อการเกษตรแบบแม่นยำรวมไปถึงระบบเซ็นเซอร์ที่ช่วยตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบตัว เพิ่มความปลอดภัยทั้งต่อผู้ขับขี่และเครื่องจักร การดีไซน์ด้านหลังของแทรกเตอร์รุ่นนี้ก็ถูกพัฒนาให้รองรับอุปกรณ์เสริมได้หลากหลายมากขึ้น ทั้งไถหว่านหรือเครื่องมือเกษตรอื่นๆ ระบบไฮดรอลิกถูกปรับปรุงให้แข็งแรงขึ้นและควบคุมได้อย่างแม่นยำ ซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญขององค์การทำงานในฟาร์มขนาดใหญ่ ถ้าเรามองจากมุมมองของเกษตรกร Massey Ferguson 2026 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องจักรแต่เป็นคู่หูที่ช่วยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและประหยัดเวลา การบำรุงรักษาก็ง่ายขึ้นเพราะถูกออกแบบให้เข้าถึงชิ้นส่วนต่างๆ ได้สะดวกลดระยะเวลาในการซ่อมบำรุงและทำให้เครื่องพร้อมใช้งานตลอดเวลา สิ่งที่หลายคนชื่นชอบคือแบรนด์ MF มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนานในด้านความทนทานและความน่าเชื่อถือ รุ่นใหม่นี้ยังคงสืบทอดคุณภาพนั้นไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็เพิ่มความล้ำสมัยทั้งด้านดีไซน์และเทคโนโลยีทำให้ตอบโจทย์ทั้งเกษตรกรรุ่นเก่าและเกษตรกรรุ่นใหม่ที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่ครบเครื่อง เมื่อพูดถึงประสบการณ์การใช้งานจริง หลายฟาร์มที่ได้ทดลองใช้แทรกเตอร์ Massey Ferguson 2026 ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำงานได้รวดเร็วขึ้น ลดต้นทุนและยังทำให้การจัดการฟาร์มมีประสิทธิภาพมากขึ้น การควบคุมที่ง่ายและการออกแบบที่คิดถึงผู้ใช้งานจริงทำให้แทรกเตอร์รุ่นนี้แตกต่างจากคู่แข่งในตลาด สำหรับใครที่กำลังมองหาแทรกเตอร์ที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง ความสวยงามและเทคโนโลยีทันสมัย Massey Ferguson 2026 คือคำตอบที่ชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรรายเล็กหรือรายใหญ่ เครื่องรุ่นนี้พร้อมที่จะเป็นกำลังหลักในการสร้างผลผลิตและอนาคตที่มั่นคงของการเกษตร สุดท้ายนี้ผมอยากบอกว่า Massey Ferguson 2026 ไม่ได้เป็นเพียงการอัปเดตจากรุ่นก่อนก่อนแต่เป็นการยกระดับแทรกเตอร์ให้เข้าสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ถ้าคุณหลงใหลในเทคโนโลยีและต้องการเครื่องจักรที่ไว้ใจได้ รุ่นนี้คือสิ่งที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่ติดตามการรีวิวจากช่อง Car Review หากคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆของเราแล้วพบกันอีกครั้งในคลิปหน้าสวัสดีครับ